There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ให้ด้วยนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor_Or_For นะครับ วันนี้จะมาพบกับการรีวิว skin ceremonial march ของ Capheny นะครับ ก่อนไปรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ Subscribe แล้วตอบแบบสอบถามที่อยู่ตรง description วิดีโอได้เลยครับลุ้นรับคูปองมูลค่า 1,500 บาทสูงสุดนะครับ รางวัลรวมกว่า 4,000 คูปองนะครับ เกมนี้ผมก็กดมากับน้องออฟฟิศ3คนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ request เลยฮะว่าน้องควรต้องเล่น Helen ครับ เพราะว่ากดมา 2-3 เกมแบบ ถ้า roam มันไม่ใช่ Helen มันก็ชนะได้ครับ แต่ว่ามันรีดประสิทธิภาพไม่สุดฮะสำหรับ Capheny นะ เราอยากรีวิวเราต้องเอาให้สุดครับเกมนี้ผมก็เจอโจ๊กเกอร์ฮะ แล้วเขามีตัวโกงอย่างซีเนียลนะครับ มาดูกันว่า จะเอาลงไหมนะคาเฟ่นะครับ ก็ rune item พลังแฝงก็คือ rune เนี่ย Rampage 10 นะครับ Essence 3 Spirit 7 และ 10 เม็ด Dragon Claw นะครับ ส่วน item ก็ขึ้นตามข้างล่างเลยครับ แต่ว่าผมจะออกเป็นกรงเล็บออกก่อนนะครับ ข้อสังเกตคือถ้าเกมไหนเราได้ฟาร์มนะครับ เกมไม่ตามเนี่ย เราสามารถออกกรงเล็บหลัง critical ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกมไหนเกมตามหน่อยเราก็ออก Talon มาไว้ดูดเลือด ฟาร์ม creep ดูดเลือดในเลนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้มี Helen ก็ใส่กันเต็มแน่นอนฮะไม่ต้องดูดเลือดอะไรแต่อย่างใดนะครับ เปิดเกมมาก็ ดึงก่อนครับ แล้วก็ตอนนี้มังกรใกล้ขึ้นแล้วผมสาดฟูซิเลตมาโอ้โหนาคอสเข้ามากลางวงครับ ยังไม่มีใครตายครับ ผมก็แหลมหน้าไปนิดนึงครับ ก็ต้อง flick ข้ามขื่อมาโอ้โหหยานมาปิดครับหยานสุดเกินหยานเอาลาดไหวไหมโอ้โหมันไม่เอาลาดดิเอาผมครับ แล้วก็หยานก็แลกชีวิตไปนะครับ ส่วนลาดก็โดนเก็บไปนะครับ อ้อยก็มาปิดครับลิเลียยังไม่มี skill หนีนะครับ เก็บไปได้ครับเวเลสผมมาปิดนะครับ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรครับ เพจ item ชิ้นแรกเนี่ยชิ้นเล็กเนี่ยออกเป็น critical 300 ก่อนเลยนะครับคุ้มจัดฮะแล้วก็เขามาเอามังกรนะครับแต่ผมก็สนใจคนครับเพราะว่าเนี่ยมันมี Helen นะมันโหดตรงที่แบบมันได้ยับครับอ้าว Helen level 4งี้ก็ไปครับติดเครื่องไปเลยเก็บ1ครับ Helen ต้องออกแล้วนะเมื่อกี้ผมเก็บ2ครับสวยงาม เราเสียเลือดไปครับแล้วก็แต่เราเสีย Helen ไปดิไม่เป็นไรครับน้องผมเสียสละอยู่แล้วนะ โอ้ลิเลียมาปิดร้านเรียบร้อยครับเราสู้ไม่ได้นะลิเลียน่ะ ดึงฟาร์มก่อนครับรอ critical รอกรงเล็บก่อนแล้วก็รอ Helen ครับสำคัญสุด นะครับอย่าแหลมครับเล่นคาเฟ่คือต้องตามเพื่อนอย่างเดียวเลยครับ โอ้ยดีนะเขาแปะระเบิดผิดครับแปะนกผมก็สาดฟูซิเลตสาดความสดชื่นไปก่อนครับ แต่ยังไม่4 นาทีนะป้อมกลางก็ยังชิวๆนะครับ ตอนนี้มัน4 นาทีแล้วผมอยากได้ป้อมครับแต่ว่าซีเนียลวิ่งมาปิดครับโยกหลบนิดนึงครับลิเลียมานะผมกด Recovery พัดแล้วก็ flicker ถอยเลยครับ ดึงครับดึง Helen heal น้อง ยังอีกยังไม่ heal ครับจริงๆอันนี้คือ heal ได้เลยนะครับ Helen ถ้า skill 1มาคือมา heal carry ก่อนเลยครับแต่ผมอะวิ่งมาเก็บเลือดครับไม่ได้ call กันนะอย่างว่า ไม่รู้ใจครับแต่ว่าเขาโผล่กลาง3งี้ ตัดยาวครับไปครับ4 นาทีปล่อย carry ไปอย่างงี้ก็โดนไม่ดีโจ๊กเกอร์กด skill 2แล้วแปะระเบิด Helen ครับสบายครับ ก็เอาป้อมอย่างเดียวแล้วครับไม่สนใจหน้าไหนฮะ ได้เยอะที่สุดครับ เหลือ 2,000 นะครับ เอาโห Helen เปิด ulti เลยครับแล้วก็ซัดหน้าซีเนียลไปเรียบร้อยครับ สาดฟูซิเลตนะครับ Helen เขาต้องเอาตัวรอดเองเด้อ ไม่กลับบ้านแล้วครับ Helen นะฮิวตัวเองไปก่อนให้เขาฮิวตัวเองไปก่อนครับ อีกทีหนึ่งน่าจะ ได้น้ำได้เนื้อครับส่วนผมก็น่าจะได้ป้อมนะครับถ้าซีเนียลไม่มา ก่อกวนนะครับซีเนียลไม่ทันครับเกิดซีเนียลเกิดมาแล้วก็ลงโจ๊กเกอร์ทันทีครับผมก็ยิงไคต่อครับได้โจ๊กเกอร์ไปต้องออกแล้วนะครับ ต้องออกนะไม่น่ารอดแล้วครับถ้าอย่างนี้อยู่กับการกระโดดของซีเนียลเรียบร้อย ถ้าเมื่อกี้ไม่โดนกระโดดอาจจะวัดได้อยู่นะครับ ตายตัดกลับมาเลยครับตอนเริ่มจะเริ่มบวกเลยนะตอนฟาร์มนี่ก็หาพื้นที่กันเอาเองนะครับ แล้วก็สำคัญคือพยายามหา Helen ติดตัวไว้ครับแต่ว่าบางทีเขาก็ต้องไปช่วยเพื่อนคนอื่นนะเราก็ต้องรู้จักยืนให้มัน ถูกต้องนะฮะ ออยซัดซีเนียลไปครับ ยังไงต้องไปกันป้อมล่างแล้วดิผมอะไม่งั้นโจ๊กเกอร์มันดอยเอาแน่นอนครับ ชิ้นต่อไปนะครับออกเป็นตัวกรงเล็บนะ ขึ้นในตัวเนี่ยเลยครับอันเนี้ยคือโหดครับเพราะว่า passive ของ capheny เนี่ยจะเปลี่ยนความเร็วการโจมตีเป็นพลังนะครับเป็นพลังโจมตีนะครับซึ่ง ออกอะไรก็ได้ครับที่เพิ่มความเร็วโจมตีนะมันจะ convert แล้วแรงครับแน่นอนโจ๊กเกอร์ไป def กลางครับผมก็มารอเก็บครับถ้าคุณจะมา กันป้อมโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเขามาเราโดนปิดครับเราถอยก่อนเลยครับ ดึงครับดึง ก็ฟาร์มอะไรก็ได้ก็ฟาร์มไปก่อนครับ โอเค ทั้ง creep และฉันเพื่อนกันตลอดไปเหรอมันพูดว่าอะไร ฟังไม่ทันจริงคอมเมนต์บอกได้นะฮะแล้วก็เวลาดูคลิปผมเนี่ยแค่คอมเมนต์ถ้าอยากช่วยนะคอมเมนต์อะไรไก่กาหมาที่บ้านชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเพื่อเป็นการเพิ่ม reach ให้คลิปนะครับให้การเข้าถึงนะ คนอื่นจะได้เห็นครับเวทได้ก็เวทครับ ป้อมกลางยังไง creep เข้าป้อมกลางเนี่ยก็ไม่ไหวครับโจ๊กเกอร์มานะครับผมไกด์ครับใส่ฟูซิเลต สาดความอร่อยไปก่อนครับ แล้วก็ยังไง ไม่มีอะไรครับ ก็คือ formation ของเราก็คือแท้งนำครับ Helen กับเรายืนอยู่ติดกันนะ ก็ตัวดัก ได้รีไปเรียบร้อยแล้วครับก็เก็บ stack ครับยิงเก็บ stack ที่ creep แล้วครับยังไงโจ๊กเกอร์เนี่ยเราค่อยใส่เขาตอนไม่มี skill 2นะครับ โอ้ยนาคอสผม flick เข้าไปเลยครับกะจะช่วยมวยครับมวยหนีรอดนะ ไม่ก็เก็บนาคอสไปสวยครับแล้วก็ไดครับไดครับโอเคโอ้โหเวเลสตายเลยเฉย ไม่ทันครับโอ้ซีเนียลก็ล้างครับ เมื่อกี้คือใจก็อยากได้ครับมันไม่มี flicker ดิเอาละครับโจ๊กเกอร์หลุดตำแหน่งนี้ก็โดนครับ มวยก็ไถ่ซีเนียลไปเลยครับผมก็เอาป้อมกลางนะ แล้วมวยก็แลกชีวิตไปนะครับเข้าสุดเกินนะครับไม่เป็นไรยังมีผมกับ Helen ครับยืนเลยครับมาดิมาดิ เอาไปเลยเอาไปเลยเรียบร้อยครับสาดความสดชื่นเคลียร์ creep ครับแล้วก็ ถอยครับตอนนี้ออกเป็นโชริวเคนนะครับ เพิ่มความเร็วกันสุดๆไป ก็คือได้ถ้าได้ทารอนปุ๊บเนี่ยโหดแล้วเลยอ้าวหยานก็อยู่ในพุ่มครับ ไม่รู้โยนหรือ AFK หรือยังไงนะฮะน่าจะโทรศัพท์เข้าอะไรอย่างงี้นะ เรียบร้อยไปครับ ก็เวทได้เวทครับเนี่ยคือแป๊บเดียว creep แตกครับตอนนี้เริ่มเป็น carry เต็มตัวแล้วครับใครอยากโหดจัดก็ Morning ได้นะครับแต่ว่าผมอยาก safe หน่อยผมเลยออกเป็นเคียวกะนะครับเพราะว่าเราอยากไคตัวแท้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่อยากโดนโจ๊กเกอร์แปะระเบิดทีเดียวตายนะครับขอมีเลือดดิ้นนิดนึงนะ ปิดแล้วครับต้องการกำลังเสริมครับ ulti มาแล้วนะเปิด ulti ไปก่อนครับ ก็ยังไงเตรียมเข้าครับโจ๊กเกอร์แปะระเบิดไปแล้วนะอ้าวซีเนียร์ลงโจ๊กเกอร์อย่างงี้ลงไปเลยให้ลงครับ มา Helen ก็ฮิวเวเลสสุดครับโอเคสวยครับ3ประสานทีมเรานะ ครับ ตอนนี้คือยิงแตกหมดนะครับถ้าไม่มีตัวหนาๆนะก็สบายครับถ้ามีหนาผมก็แค่เปลี่ยนเคียวกะเป็น Morning Star นะครับ ไปฮะ คลิปช่องเราช่วงนี้ยังเป็น carry อยู่นะครับเดี๋ยวมีหลังจากคลิปคาเฟ่เดี๋ยวเป็นคลิปไฮยาเตะคลิปหนึ่งครับผมลงวันเสาร์นะ โอเคครับก็เอาป้อมครับใช้เลเซอร์ตอดป้อมก่อนนะครับหยานเอาไหมแล้วทำไมผมไม่ยิงวะเนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเอาละครับเอาหยานก็มามอบเฉยโทรศัพท์น่าจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเขาโยนหรือยังไงไม่รู้นะแต่ว่าผมก็จำได้ว่าปลายเกมมันก็ลำอยู่นะครับ น่าจะ AFK ไปนิดนึงครับก็ดีครับคลิปได้เราได้คิวเยอะๆนะคลิปได้สวยนะ <laughs> โอเคซีเนียลมาค้ำหน้าโอ้ซีเนียลมาเลยเพื่อนฉันมี Helen heal ให้แบบสวยๆ ulti แบบสวยๆเลย ไปครับเอาดิยืนเป็น fighter เลยครับ Helen นะถ้ามี Helen นะแต่ถ้าไม่มีก็ต้อง save นะ carry นะอย่าลืมเราคือ carry นะครับ ลาดก็ใส่เต็มฮะก็เตรียมเอาป้อมนะครับยังไง โอ้โห สะเก็ดกระสุนไปโดนลิเลียน่าหายไป 25% นะน่าจะติดคีนะดอกนั้น ได้มีตัวจะเกาะเกิดจะมาแล้วนะครับโอ้โห โจ๊กเกอร์โดนไหมครับหยานยังไงหยานลำถอยครับแล้วก็ผมก็สาดความอร่อยอีกทีนึงครับเอาไปเลย โอเคครับแล้วก็ยิงครับยิงป้อมนะ 50% นะครับเอาแล้วสนใจแต่ป้อมครับถ้ามาก็มาครับเอาโอ้โหมวยมันถ่ายนาคอนหายไปเลยครับแล้วก็ยังไงผมก็ฟิกเอาหยานครับขึ้นหน้านะแล้วก็ใช้ซีเนียลครับซีเนียลก็ตายไปอีกเป็น2ตัวแล้วครับยังไงโดนยิงไปตุ้ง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 ตังตุ้งตังฮะโอ้โหเก็บ3ครับทีมเรา เสียแค่รัสตัวเดียวนะครับ สำหรับใครอยากดูคลิปร้านนะครับไปดูได้ที่รีวิว skin ไซเบอร์คอนน็อกเอาท์นะฮะ อัพถี่เกิน เฮเลนนะฮะเต้นโชว์นิดนึงนะโอ้โหโดนครับไม่สนใจหรอกถ้าโดนโจ๊กไอจรวดโจ๊กเกอร์แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮเลนใส่แล้วผมว่าโจ๊กเกอร์ไปดีครับเอาละครับเฮเลนจะตายไหมโอ้โหเฮเลนตายเฉยขอโทษครับ ช่วยช้าไปนิดนึง พอไม่มีเฮเลนแล้วเราก็สดมากไม่ได้นะครับเนี่ยแต่ว่าเราเริ่มพอได้แล้ว item ก็เต็มครับแล้วมีเกาะเกิดด้วยนะ พยายามอยากจะจบบ้านครับแต่หยานมันเอาแล้วครับผมดึงระยะกับหยานกันครับ ถ้าอยู่ก็คือบินนะฮะโดน carry โดนหยานงัดก็เรียบร้อยฮะ ไม่เอานะครับไม่เอา buff ฟ้านะโอเค พอเตรียมถอยครับ นี่ หลบแบบ reflex วัยรุ่นนะฮะเสียงใครไม่รู้นะน่าจะไกลหงิดนะ มา group ตัดมา group up อีกทีหนึ่งตอน จะขึ้นบ้านแล้วนะครับ อยู่กัน5คนผมก็ยืน formation เดิมครับเฮเลนไม่ฮิวเวเลสหน่อยเหรอฮะ มาด้วยกันจริงไหมเนี่ย ยังไงครับเฮเลนหลับแหลมหน้าไหมครับเฮเลนฮิวไปเวเลสก็กระโดดแทง last shot นะผม last shot เฉยหยานลำตึงลำหย่อนลำปั้วลำเปี้ยไหมครับเรียบร้อยโดนเวเลสหมุนไหมครับ โอ้โหลิเลียน่าไม่ได้โอ้โหเอสไปเรียบร้อยครับ จบเกมครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็คือยิงแบบยิงจนปวดนิ้วอะฮะ อย่างกับเล่นซูเปอร์แมนเนี่ยจะปวดนิ้วซ้ายนะฮะ แต่ถ้าเล่น capheny ปวดนิ้วขวาฮะ ปวดตรงปุ่มยิงนะ โอเค คะแนนอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เหรียญทอง carry ด้วยรีวิวได้สวยงามจริงๆนะฮะ ได้ MVP Legendary เหรียญทอง ค่าเยอะสุดความเสียหาย
รอที่จะได้เฉิดฉายมานานแล้ว
สุดๆนะครับ นี่แล้วก็ได้ MVP ไปในที่สุดจ้า ได้ดู cutscene ตอนเปิดตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเลยฮะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อนร่วมทีมแล้วก็แบ่งไลค์มาให้ช่องผมด้วยนะครับ คะแนนคือ 13.4 นะครับ ค่า 13 ตาย 2 assist 7 นะครับ ตาย 2 เพราะ Helen เนี่ยครับฮิวกันยับยับนะ ไอเทมตามภาพเลยครับ แล้วก็ damage 44.4444% นะครับแย่วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ